ครับเดี๋ยวเรามาดูฮะ Hunter V4 ไม่มีแห้ว กัดผิดเฉยเลย
อะไรแวะ ดอกนี้แหละ
หนูไหมครับหนูไหมครับ Hunter V4 นะครับ มาเลยครับมานี่ มานี่ มันปลาช่อนเนี่ยโอ้โหไซส์ บอกเลยไซส์สวยมาก ไซส์โลเป็น Hunter V4 กัดผิดไปทีหนึ่ง เมื่อกี้ ตีตื้อ ตีย้ำ ซ้ำจนได้ Hunter V4 ไม่มีแห้ว เดี๋ยวมาดู เนี่ยฮะมี V4 ไม่มีแห้ว ช่อนไซโล ยังไงครับ สวยงามตามท้องพระโรง
เฮ้ยนะ
Hunter V4 สุดยอดครับ
โอ้ V4 มันสุดยอดจริง
สุดยอดจริงครับ V4
ไหน โห
ไม่
โอ้
เหยียบให้หักไปไม่รู้ทัน
<laughs>
เอา
อยากออกกล้องครับอยากออกกล้อง
กองเอ็น
<laughs>
นี่ครับ V4 ครับ
นี่คืออะไร V4 เหรอโอ้โหเนี่ยมี
หมดแล้ว
V4 ไม่มีแห้วเนี่ยครับ
ไม่มีแห้ว อย่างนี้ครับ
V4
กับ V4 สุดยอดจริงครับ
<laughs> สุดยอดครับผม
อย่ารวมกันแล้วเป็นเงี้ย
รวมกันแล้วเป็นงี้
โอเคครับ